พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Age of Sea เกมมือถือแนว Survival เอาชีวิตรอดบนแพนั่นเองครับ แต่ว่ามันไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นครับ มันมีระบบอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรามีหน้าที่ในการแบบซ่อมแพนะฮะ ซ่อมสิ่งก่อสร้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ช่วยเหลือ NPC และในที่สุด NPC ก็จะมาช่วยเหลืองานเรานั่นเองครับ แต่ NPC ส่วนใหญ่มันเป็นสัตว์อะนะ และนอกจากนี้ยังมีการสำรวจใต้ทะเลด้วยนะครับ เราสามารถที่จะไปขุดแร่นะครับ หรือว่าโจมตีใส่พวกปลาได้ด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ ช่วงต้นเนี่ยแพท่านผู้ชมแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนะคือการตัดไม้ เราแค่เดินเข้าไปใกล้ๆแค่นี้แหละ มันก็จะเป็นการตัดไม้แหละนะครับ แล้วเราก็ต้องแบบเอาไม้พวกนี้แหละมาทำการทำเป็นแพนู่นนั่นนี่นะครับทำตามระบบเกมได้เลย มันไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่จะเอาตัวอย่างให้ดูไง ว่ามาถึงอ่ะเราตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาไว้ที่ตรงด้านซ้ายนี้ ด้านซ้ายเนี่ยมันเหมือนเป็น NPC ที่เราไปช่วยมาเป็นคนแรก ๆ เลย เขาจะคอยเปลี่ยนไม้ท่อนเนี่ยให้กลายเป็นไม้แผ่น สิ่งก่อสร้างอันต่อมาข้างๆกันก็คือการเก็บไม้นั่นเองครับ คือบางทีเราอาจจะเอาไม้เนี่ยไปแปรสภาพไม่ทัน มันก็จะถูกเก็บไว้ที่นี่นั่นเองนะครับ และท่านผู้ชมเห็นคนเดินไปเดินมาไหม มันคือคนงานนั่นเองครับท่านผู้ชมเดินขึ้นมาด้านขวาบนจะเจอกระโจมหรือว่าที่พักคนงานอยู่นั่นเองครับ ซึ่งสิ่งก่อสร้างพวกนี้เราสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถและจำนวนคนงานได้ด้วยนะครับ และมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมอัปเกรดจนสุดแล้ว จะต้องไปลุยเนื้อเรื่องจนกว่าจะปลดเจ้านี่ก่อนถึงจะอัปเกรดเพิ่มได้ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งก่อสร้าง 2 อันที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันมีเครื่องหมายบอกแสดงว่าผมอัปเกรดได้แล้วแต่ยังไม่ได้อัพนี่ไงใช้แผ่นไม้กับใช้ปลาย่าง ปลาย่างเนี่ยจะเป็นทรัพยากรลำดับถัดไปที่เราจะหาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนี่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมมีบ่อปลา มีบ่อปลาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่เก็บปลาเห็นไหมครับแล้วก็จะมีที่เอาปลาไปย่างนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเล่นมาไกลแล้วไง มันเลยมีครบวงจรเรียบร้อยแล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเองเลยครับ แรกๆอาจจะต้องทำเองบ้าง ขนของเองอะไรเองนู่นบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะเปลี่ยนน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำดื่มนั่นเองครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ต้องดื่มน้ำหรือทานอาหารนะ อันนี้มันแค่แบบจะลดค่าคอสนู่นนั่นนี่เวลาที่เราทำนู่นทำนั่นทำนี่เฉยๆ ทีนี้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องการขยายแพครับ คือเราไม่ได้อยู่ดีๆจะขยายได้เลยอิสระไม่ใช่นะครับ เขาจะมีบอกเลยว่าตรงไหนขยายได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงที่เป็นน้ำวนครับ เราจะสามารถลงไปในดันเจียนหรือใต้ทะเลได้ลงมาในใต้ทะเลแล้วเขาจะบอกนะครับว่ารอบนี้เราต้องทำอะไร เช่น ให้ฆ่าตัวนั้นตัวนี้ให้ไปเก็บของเดี๋ยวลองดูเลยกันแล้วกันนะครับแม่บรรยากาศนี่คุ้นๆจริงๆครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะ แร่มันอยู่ใต้แบบลึกเลยอ่ะไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากันอีกทีมา ไปเอาแร่กับจัดการศัตรูนะครับเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเข้าไปใกล้ๆได้เลยครับ แล้วอยู่เฉยๆก็จะเป็นการขุดแร่แล้วนะครับผมแค่นี้แหละง่าย ๆ แล้วก็ศัตรูอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ปลาพวกนี้เรายิงได้นะ เวลายิงคือเราสไลด์ที่หน้าจอแบบเนี้ย ยิงได้เห็นไหมครับก็จะได้รับมาเป็นเนื้อปลานั่นเองครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเจอศัตรูอยู่ด้านบน หาก่อนครับ อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงโอ้โหตัวแบบมองแทบไม่เห็นเลย โอเคแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับผมและเราสามารถอัปเกรดตัวละครพวกนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีอะไรกันเนาะบางทีแบบลงมาแล้วยิงไม่เข้าไงเฮ้ยเดี๋ยว โดนกระแสน้ำพัดเฮ้ยเดี๋ยวนะมีกล่องด้วยเก็บกล่องก่อน เยี่ยมมากครับผมศัตรูอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง นี่ไงแต่ว่าใช่เป้าหมายเปล่าอ่ะเป้าหมายเราตัวสีใสๆเนาะไม่เป็นไรยิงไปก่อนแล้วกันโอ้โหตัวนี้เก่งถอยก่อนเลยถอยก่อน ถอยก่อนเลยครับเก่งเกินและอันนี้ก็เอาไว้เติมเลือดนะครับ ลงไปก่อนลงไปก่อน ทำตามภารกิจหลักก่อนครับเจอกล่องก็เก็บกล่องศัตรูที่เก่งเกินไปไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลัง โอเคอ้าวนี่ไง ตัวนี้อ่อนกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยตัวนี้มันสีใส ภารกิจเสร็จแล้วเนาะอันนึงก็คือจัดการแมงกะพรุน ส่วนอีกอันนึงนะฮะก็คือการขุดแร่นะครับผมซึ่งแร่ที่เหลือก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะและแน่นอนว่าการลงมาใต้น้ำแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีภารกิจที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับก็แล้วแต่ครับผมเคยเจอแบบให้ยิงฉลามมาฉลามตัวโคตรใหญ่เลย ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรงน้ำวนเมื่อกี้หายไปแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาทรัพยากรตามที่เขาบอกเนี่ยมาใส่เท่านั้นเองครับเนี่ยแหละก็จะเป็นการขยายแพเนาะอันนี้มีของให้เก็บก็เก็บเลยด้านขวาเป็นสิ่งก่อสร้างซ่อมได้ก็ซ่อมเลยครับผม อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันลองกดเข้าไปดูใช่เลย Crystal Workshop ถ้าเกิดว่าผมอัปเกรดเจ้านี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเกรดที่เหลือที่ผ่านมาที่ผมอธิบายไปก่อนอันนี้ได้ด้วยงั้นก็อัปเกรดไปรัวๆเลยละกัน แต่เดี๋ยวก่อนมันมีสิ่งก่อสร้างอีกอันหนึ่งเด้งขึ้นมาครับเขาบอกว่าให้เราไปซ่อมนะครับงั้นก็เดี๋ยวค่อยกลับมาอัปเกรดแล้วกันซ่อมก่อนใช้ไม้กับปลาย่าง150สบายๆครับอุ้ยนี่ล่ะ ซ่อมให้หมดซ่อมให้หมดแล้วก็เจอของก็เก็บของด้วยนะครับผม แล้วก็ซ่อมอันนี้ใช้1,000แล้วดูไม้ผมมี 30,000 <laughs> ผมจะบอกว่าเกมเนี่ยผมเล่นแล้วผมก็แบบไม่ได้รีวิวทันทีไงปล่อยไปข้ามวงข้ามวันอะไรเงี้ยก็ได้รับรางวัลมาเพิ่มส่วนอันเนี้ยที่มันเพิ่งเปิดเลยก็คือเป็นเรื่องของการวิจัยนั่นเองครับเกมเขาจะสอนให้เราอัปเกรดเรื่องของการโจมตีของฮีโร่ก่อนก็โอเคตามนั้นครับผมไม่ได้เข้าใจอะไรยากมากมายนัก เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเรื่องของฮีโร่กันบ้างดีกว่าครับฮีโร่เนี่ยนอกจากได้จากเนื้อเรื่องแล้วก็คือได้จากกาชาปองด้วยนะครับนี่แต่ต้องเปิดบาร์ให้ได้ก่อนนะถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยดูด้านขวาล่างก็ได้มันจะมีคำสั่ง draw card นะครับกดที่ด้านขวาล่างตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีของครบเมื่อไหร่มาเปิดกาชาปองได้เลยนะครับคือถ้าเกิดเป็น3ตัวละครแรกตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับถึงแม้ rate มันจะบอกว่า 0.25 0.51 อะไรเงี้ยไม่ต้องเชื่อมันถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดปุ๊บได้แน่นอนมันการันตีครับเหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นมาไกลมากแล้วครับมันจะมีการบังคับว่าต้องหาฮีโร่มาให้ได้3ตัวและก็ต้องไปอัปเกรดเลเวลตามที่กำหนดก่อนไม่งั้นอ่ะเราจะไปสู้ปลาหมึกไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราเปิดปุ๊บแล้วเราได้ตัวละครแน่นอนแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเปิดอีกอ่ะมันอาจจะเป็น rate นี้แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวซ้ำมันจะกลายเป็นเศษถูกไหมล่ะแล้วก็เอาเศษเนี่ยไปอัปเกรดความสามารถให้กับตัวละครได้นั่นเองครับ ส่วนการอัปเกรดก็ด้านขวาล่างเลยครับมันมีคำสั่งฮีโร่อยู่แล้วเนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดทั้ง3ตัวถึงเลเวล35ใช่ไหมการอัปเกรดก็ง่ายมากเลยก็คือแค่กดตัวบวกแล้วกดหนังสือค้างไว้เลยก็ได้แต่อย่ากดเพลินนะเดี๋ยวเลเวลมันเลยเหมือนคนเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเพิ่งได้มาเลยไปเลเวล41เลยกลัวไม่มีของมาอัพอีกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วนอกจากเลเวลแล้วจะมีเรื่องของการอัพดาวด้วยนะครับก็ต้องใช้ไอเทมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีอันเนี้ยเรากดอันเดียวมันจะขึ้น2ดาวเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะขึ้น3ดาวเนี่ยมันจะต้องใช้หลายอันหน่อยเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเราเลื่อนดาวได้ skill ก็จะปลดล็อกด้วยนะครับและ skill ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยดูด้านล่าง skill อัปเกรดเห็นไหมนั่นแหละแต่ว่าท่านผู้ชมต้องมีเศษของตัวละครไงมันถึงจะทำการอัปเกรดได้นั่นหมายความว่าก็ต้องไปเปิดกระชับปองเพิ่มเติมเนาะถ้าเกิดว่ามีของแล้ว ในที่สุดผมก็เล่นมาจนเจอปลาหมึกจนได้ครับผมในความเป็นจริงผมแพ้มันไปประมาณ 4-5 รอบแล้ว <laughs> เวลาจะเล่นนะครับก็พยายามบินสูงกว่ามันไว้หมายถึงว่ายน้ำอ่ะเพราะว่ามันขว้างหินใส่เราแรงมากนะโดยเฉพาะถ้าเกิด4ลูกแบบนี้โดนจังๆบอกเลยว่าเจ็บ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเอาหนวดชิ่มลงพื้นเนี่ยก็ต้องดูว่ามันจะมาจากทางไหนจริงๆมันจะมีฝุ่นบอกอยู่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านล่างนะถ้าเกิดด้านบนมันก็จะดูยากหน่อยและเวลาผมยิงเนี่ยผมจะไม่เล็งแล้วอุ้ยเป็น ผมก็จะพูดว่าตอนผมยิงอ่ะผมจะไม่เล็งนะครับก็คือกดรัวๆที่ตัวปลาหมึกได้เลยเพื่อที่จะทำให้การเล่นมันเร็วขึ้นถ้าเกิดเห็นมันเป็นอย่างนี้นะครับรีบยิงและรีบถอยครับเพราะว่าตอนนี้แผ่นดินจะถล่มครับเนี่ยดูดิโดนหินเข้าไปเกือบตายแล้วผมโดนได้อีกทีเดียวตายเลยนะ คือแบบว่าโหดมากจริงครับ โหดมากจริงคราวนี้ก็ต้องระวังนะฮะอย่าให้ มันขว้างหินโดนเราอีกเด็ดขาดนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนอีกทีนึงก็เจ็บเลยครับเห็นไหมเรียบร้อยครับยากจริงครับผมจะชนะอยู่แล้วเชียว ถ้าเกิดชนะไม่ได้อย่างนี้ก็ไปทำการอัปเกรดตัวละครให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยครับแล้วก็เรื่องของการวิจัยจำได้ไหมนั่นแหละถ้าเกิดว่าวิจัยเปิดแล้วอย่าลืมมาอัปเกรดด้วยนะครับก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเน้นอะไรผมจะเน้นโจมตีเป็นหลักไงเพราะว่าผมจะหลบมันได้ซะส่วนใหญ่คือผมอยากจะจัดการมันให้ได้ก่อนที่มันจะทำแผ่นดินถล่มอ่ะ และแล้วในที่สุดผมก็กลับมาแก้แค้นมันจนได้ครับผมและนี่ก็คือคร่าวๆของการเล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับผมใครที่เล่นไปไกลกว่านี้แล้วลองมา spoil ให้ฟังหน่อยสิว่าในอนาคตเนี่ยจะเจอกับอะไรนะครับหลังจากที่เราจัดการปลาหมึกไปได้เรียบร้อยแล้วครับส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ผมหาไม่เจอจริงๆครับ login การตั้งค่ากราฟิกหรือเสียงอะไรเงี้ยหาไม่เจอครับ